ร้องไห้แล้ว เศร้าแล้วนะ
เลย
เป็นยังไงบ้างพอมันเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
รู้สึก รู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก เหมือนเพิ่งมา first อี พี ด้วยกันเลย
เออใช่
ใช่ค่ะ ก็ ทั้ง ดีใจ ที่แบบเรื่องเราเดินทางมาถึงแบบ อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยที่แบบ เอ่อแฟนๆ จะได้เห็นบทสรุป ของทุกๆคู่ค่ะ
อืม
ใช่ แต่ก็แอบเศร้านิดนึง ใช่ที่เราต้องแบบ bye bye ตัวละครที่เราอยู่กับเขามาประมาณสามเดือนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เมียวแล้วครับ
ค่ะก็เสริมจากน้องเลิฟแล้วกันก็ ไม่อาอาจจะไม่ได้มีแค่แบบจบเป็นคู่ๆอาจจะมีการปลดล็อก ไม่ว่าจะเป็นเนยหรือว่าเป็นม่านมุกหรืออะไรก็ตามความสัมพันธ์ อาจจะได้เปิดแล้วว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ หรืออาจจะเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนรอคอยอยู่ค่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เซอร์ไพรส์เลย
เยอะแยะ
อ่ายังไงยัง
วันเนี้ย
เอางี้
ไงนะจูนยังไงนะ
อ่ะ
อ่าพูดก่อนพูดก่อน
<laughs> ปิดร้านเหมือนเปิดร้านใหม่
อืม
อันนี้คือ spoil นี่คือ spoil เหรอ
ได้แฟนใหม่เหรอ
อ้าว
ได้แฟนใหม่
อ้าว
เขาจะแฟนใหม่เลย จะแบบไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไรเลย
ฮะมีลูกเหรอ
ไอ้สมไง
อันนี้เรื่องเดียวกันป้าขอโทษนะเราเราเรื่องเดียวกันเนาะ
อาจูนกันนะครับพี่จูน
ก็
เศร้าไหม
เศร้าไหมจะจะเศร้าอีกเหรอ
ไม่ตอนสุดท้าย
อ๋อ
อันเนี้ยเศร้าละตอนเนี้ย
เราอะเราอะไม่เศร้าหรอกเพราะเรารู้สึกว่า
อ่า
เรารู้สึกว่าเราอยากเห็น react ของคนดูเวลาที่เวลาที่มันจบสิบ อี พี แบบของจริงแล้ว
อืม
ทุกทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกแรงกายแรงใจที่เราทุ่มเทไปทั้งหมดทั้งทีมงานนักแสดงอะเราอยากเห็นว่า คนดูเขาจะแบบมีความเห็นว่ายังไงแล้ว เรามันเขาเรียกว่าอะไรอะพอมันจบสิบ อี พี ปุ๊บอะเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอะมัน success ไปขนาดไหนแบบ พอมันจบจริงๆแล้วคนจะพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ต่อไปอีกเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ก็คาดหวังอยากให้เป็นเรื่องที่แบบดี ดีในใจของทุกคนไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
เนี่ย
ของหนูก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็น Final อี พี ครั้งแรกของหนูเลย ก็ตื่นเต้นมากๆ อยากดีใจที่จะได้มาดูพร้อมๆกับทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันมีการเดินทางของตัวละครที่เยอะมากๆ แบบทุกตัวมีปมของตัวเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ ก็ ตั้งตาดูตั้งตารอดูพร้อมทุกคนค่ะ
พี่จริงอะครับ
หนูเหรอคะ ค่ะก็ดีใจค่ะถึงแม้ว่าจะแค่มาเป็นรับเชิญเล็กๆน้อยๆแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่ดีใจที่สุดเลยเพราะว่าเรื่องนี้ทำให้เรามีคนรู้จักเยอะขึ้น แล้วก็มีแฟนคลับมากขึ้นค่ะ ก็ดีใจมากๆขอบคุณค่ะ
ส่วนใหญ่แฟนๆว่ายังไงบ้างคะการที่พี่
แฟนแฟน feedback ว่าไงบ้างคะ เขาบอกว่าม่านมุกทำไมใจร้ายจังอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ไม่เราบอกไปเลยว่าตัวจริงเลยยังไง
ตัวจริงเราน่ารักเป็นคนดี
โอ้
อันนี้ขอ confirm คือนักแสดงทุกคน confirm ไหม
ไม่ร้ายใช่ไหม
ใช่ที่จริงๆตัวจริงไม่ใช่เลย ไม่ใช่แบบนั้นเลย
แต่ต้องเขาต้องทำอย่างนี้ ฮะ
เออ แต่ฮะ
เมื่อกี้เกือบแล้ว
เออเกือบฮะละ
บอกว่าพี่เขาบอกว่าคุยกับพี่จริงให้
อ๋อโอเค
ไม่ได้ดุนะไม่ได้ดุจริงๆพี่พลอยอะคะ
ค่ะก็จริงๆพลอยต้องขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันที่แบบว่าเออทำให้มีคนคนพบเราได้เยอะมากขนาดนี้แฟนคลับเพิ่มขึ้น คนรู้จักเราเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบรักทุกๆคนมากๆเลยอะไรเงี้ยอย่างสองคู่นี้เขาก็น่ารักของเขาจะในกองหรือนอกจอค่ะ
อันนี้ชมปะ
อันนี้
ก็นิดนึง
อันนี้แอบเป็นสาววายปะเนี่ย
อันนี้คือสาววายเลยแหละ
ยังไงอะยังไงเนี่ยยังไงอะ
ก็แบบ
เออ เลย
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 อืม
อ่ะงั้นให้รีวิวเพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออให้รีวิวหน่อยว่า ตั้งแต่แบบเรื่องนี้มาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแฟนๆคืออะไรบ้างเริ่มที่ใครก่อน
อ่ะเลิฟก็ได้อ่ะ
เราจ้องหน้ากันขนาดนี้
เออเลิฟก็ได้พี่ โอเค ก็จริงๆ แฟนคลับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ day one แฟนคลับ พวกเราทุกคนน่ารักเสมอมาเลยจริงๆ support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้องยัน final อี พี คือเขา support แบบน่ารักมากๆ คือไม่ว่าเราจะทำอะไรนิดๆหน่อยๆ หรือว่าจากในซีรีส์อะไรเงี้ยประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ที่แบบบางทีเราอาจจะไม่ได้สังเกต เขาก็หยิบมาเล่าต่อ แล้วแบบการ retweet หรือการแชร์มันทำให้คนอื่นเข้ามามุงดูซีรีส์ของเรามากขึ้นทำให้มันเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น นอกด้อมมากขึ้น ก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่ support แล้วก็เออแชร์ให้อะค่ะ ก็ดีใจที่แบบชื่นชอบในสิ่งที่เราทุกคนทุ่มเทแบบจริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
คำถามว่าอะไรนะคะ
ให้รีวิวหน่อย
ให้รีวิวขอบคุณแฟนๆ
เออมาตอนสุดท้ายแล้วแบบว่า feedback จากแฟนๆที่กลับมาหาเราจากเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
หนูว่าชัดนะ ชัดกับทุกคน ไม่ใช่แค่แบบ ไม่ใช่แค่ที่ยืนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าในทุกตัวละครเขาทำให้แบบมันมีความหมายอะไม่ว่าจะแบบพี่กุ้งหรือว่า
เจส้ม
เจส้มหรือใครก็ตามถูกเอามาเล่าถูกมาเป็นมีมหมดเลยอย่างเงี้ยหนูว่าหนูว่าดีนะ แล้วเหมือนที่น้องบอกว่าเออเขาแบบคอย support ตั้งแต่เปิดกล้องยันปิดกล้อง อ่ะเรื่องอาหารละชัดเจนที่สุดเลย <laughs> เรื่องอาหารเรื่องการ support แบบมาเจอ Final Final อี พี First อี พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณแฟนๆ มากๆนะคะ ที่ต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นเสมอมาค่ะ
เทรนก็แรงทุก อี พี นะ
ใช
ใช่
่
เทรน
เทรนเทรนอันนี้อีก
เทรนเอาเทรน
เทรน
คนหนึ่งละ
ฮะ
เทรน
แต่คนนี้ฮึ่งพอแล้วนะ
อืมอ่ะพี่จูนนะครับ
ใช่
ค่ะก็เอ่ออย่างของจูนอย่างเงี้ยเป็นจูนมิวนิกเป็นคู่ใหม่เนาะแล้วก็คือฐานแฟนคลับเหมือนจะเริ่มจากแบบศูนย์เลยอ่ะเหมือนเริ่มใหม่เลยก็ขอบคุณทั้งแฟนคลับจูนแฟนคลับน้องที่แบบว่าช่วยกันแชร์แบบ
อืม
moment น่ารักน่ารักของต้นน้ำชมพูทำให้ต้นน้ำชมพูเป็นที่รู้จักมากขึ้นในแบบว่าในในคนที่แบบอาจจะไม่เคยรู้จักเราหรือคนไม่เคยมาติ่งเราหรือคนที่แบบ เฮ้ยแบบติดตามน้องหรือจูนมานานมากแล้วแล้วห่างหายไปก็กลับมาแบบดูเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเหมือนแบบ เหมือน เหมือนเรารู้กันว่าเออแล้วที่ผ่านมาเราแบบผ่านอะไรกันมาบ้างเราเดินมาไกลมากขึ้นกว่าแบบจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มมาเยอะแล้วก็หวังว่าจะเดินต่อกันไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยคะโดนแซวเยอะไหมพอมาคู่กับพี่จูน
ก็หนูรู้สึกว่าดีใจที่แฟนคลับเห็น moment เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในซีรีส์ในตัวของต้นน้ำชมพูเองคือจริงๆซีรีส์เรื่องเนี้ยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์
อืม
feel good แต่ว่าทุกครั้งที่มันมีการ
คืออะไร
ได้รับชมเนี่ยเขาก็จะพูดถึงประเด็นต่างๆ
ท้องร้อง
ที่เราตั้งใจอยากจะสื่อออกไปด้วย
มันย่อย
ก็ดีใจที่เขาได้เห็นประเด็นในส่วนนั้นด้วยค่ะ
แม่ได้ยิน
อืม พี่จริงอะคะแฟนๆแซวพี่จริงในโซเชียลไว้ยังไงบ้าง แฟนๆแซวแซวแซวเออ บอกว่านอกจากว่าเอ้ยร้าย มากเลยหรืออะไรเงี้ยมีไหมเพราะเมื่อกี้บอกว่าแบบ feedback จากแฟนๆมาดีมาก
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วโดนแซวเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องฮะเนี่ยแหละค่ะ ค่ะก็จริงๆก็ดีใจเพราะเหมือนเราเราถูกค้นพบมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจริงๆขอบคุณมากเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับน้องพี่พลอยมิวเลิฟหรือว่าจูนมิวนิกก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เขาก็เอ็นดูเราด้วยค่ะ
เขาต้อนรับ พี่จริงอย่างดีไหม
ค่ะ
เขาต้อนรับดีไหมคะแฟนๆเขาต้อนรับดีไหม
เปลี่ยนจากฮะเป็นคะ
อ๋อเพราะว่าถูกทักใช่ป่ะถูกทักใช่ป่ะ
ต้อนรับดี ก็เลยไม่อยากฮะแล้วค่ะเปลี่ยนเป็นคะแทน
เออเขาต้อนรับดีไหมคะ
ต้อนรับดีค่ะทุกคนแฟนคลับน่ารักมากเลยค่ะ
อืมพอแล้วครับ
ค่ะ
นอกจากที่เราจะไปฮอปเขาตลอดเวลาเนี่ยยังไงอะ
ก็เอ่อพลอยก็มีไปอ่านเจอมาบ้างว่าแบบอยากจะให้คุณทนายรับปรึกษาหัวใจ
เออ
อะไรอย่างนี้
เออ
ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็ยังเปิดรับนะคะ
ว้า
เดี๋ยวเราเรา
ขายของเลย
เออ
ไอ้นี่เหรอเราเปิดแผงตรงนี้ได้เหรอ
เดี๋ยวคือทุกคนเขาพูดถึงแฟนคลับกันแต่คน
เปิดตรงนี้เลย
อันนี้เปิด
นี้
เนี่ยเขาเปิดไงเขาเปิด
เลย
ไม่อ๋อโอเคเอาใหม่ก็อยากจะ
เลย
เอาใหม่เอาใหม่ก็ขออยากจะแบบขอบคุณนะคะที่แบบทุกคนเลยที่คอย support แบบว่า คอยเห็นเสมอเลยอะเวลาซีรีส์ on แล้วก็ได้เข้าไปดูใน X อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรง support จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม มันต้องถามแล้วเนาะว่าเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ซีรีส์วัยรุ่นธรรมดา ซีรีส์เรื่องนี้ให้อะไรกับเราบ้าง
อืมแบบว่าเอ่อเรื่องของในชุมชนค่อนข้างจะเด่น เอ่อเราได้เห็นวิถีชีวิตของแบบคนในชุมชนจริงๆแบบการใช้ชีวิตของเขาจริงๆหรือว่า mindset ของเขาจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันมี แทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปด้วยหรือว่าความใจดีของคนไทยที่แบบทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคนไทยใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราก็แบบชูอะไรหลายๆอย่างที่แบบมีความเป็นไทยค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้ร้านชำในประในเมืองไทยก็หายากแล้ว
หายากแต่ว่าก็ยังมีอยู่ซึ่งรู้สึกว่าร้านชำน่ารักหมดเลยใช่เท่าที่แบบเคยไปมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องครอบครัว
ใช
ใช่่
อะไร
อ่ะเรื่องครอบครัวต้องคู่นี้แล้วแหละ
ก็เรื่องครอบครัวเหมือน ทางคู่เราก็จะจับประเด็นครอบครัวเยอะนะคะเพราะว่าเหมือนมัน เขาเรียกว่าตอนนี้สังคมเหมือนเปิดกว้างกับ เพศทางเลือกเยอะขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวสิที่เขาที่เขาจะแบบว่าปุ๊บแล้วสวิตช์แบบโอเคยอมรับได้เลยอะไรเงี้ยมันจะต้องใช้เวลามันจะต้องใช้ความกล้าความเผชิญความเข้าใจใดๆต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็อยากให้แบบว่าครอบครัวที่เผชิญกับสิ่งนั้นอยู่อย่างเงี้ยสู้ๆใช่
เสริมค่ะ
ของหนูก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสในการถ่ายทอดความรักที่ไม่ใช่แค่ชายหญิง แล้วมันก็เลยทำให้หนูเข้าใจในความรักรูปแบบนี้มากขึ้นว่ามันมีความสวยงามมากๆ แล้วก็รวมถึงประเด็นครอบครัวที่พูดถึงไปด้วย คือในซีนที่เราได้มีโอกาสคุยกับแม่แบบเปิดใจเรื่องเนี้ย เป็นซีนที่หลายคนพูดถึงเยอะมากๆเลย แล้วเราก็ได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์ของทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยดีใจจังเลยที่เราได้มีโอกาสเป็น กระบอกเสียงผู้แทนหลายๆคน ซึ่งในบางทีเราอาจจะพูดในส่วนของมุมลูก แล้วคุณแม่หนูก็คือพี่ชมพู่เนี่ยก็ได้พูดในส่วนของการที่เป็นคุณแม่ด้วย ก็เลยรู้สึกดีใจมากที่ได้ถ่ายทอดตรงนั้นออกไปค่ะ
อืมอ่ะ อี พี สุดท้ายแล้ว จะฮอตแค่ไหน ยังไงคะ
ก็จะได้เห็นอะไรบางอย่าง
อะไรอ่ะ
ที่
อะไรนะ
ก็มันยังพูดไม่ได้ไง
อ๋อ
อะไรบางอย่าง
งั้นทำท่างั้นทำท่า ลองทำท่าดู
ที่มันแบบ รู้เลยถ้าทำท่า
นี่ไงนี่ เล่นกับคุณสม
อืมไม่ใช่
ไม่มีท่านี้จริง มีท่านี้จริง
ท่าละอ่ะ
อ๋อใช่มีท่านี้จริง
นะ
อ่า
<laughs>
เอาแค่ว่าแบบว่าเลเวลความฮอตที่พี่จะ
เลเวล
เออ
มันมันเป็นสิ่งที่คนใน community นี้คาดหวังให้มี
เอ้ย
แล้วมิวเลิฟยังไม่เคยแสดงสิ่งนี้
เออ
อะไรแบบนั้น ร้านจัดฟันใกล้ฉัน
เออ เออ
เนี่ยเดี๋ยวพี่เตรียมเลยเตรียมนัดคุณหมอ
อุ๊ย ถามถามมิวเลิฟอาจจะไม่นี่ ข้างๆยังไงอะคะพี่พลอยพี่แบบ พี่คาดหวังแบบสุดๆเลยเนี่ย
ต้องบอกกับว่าซีนี้เขาไม่เห็น
เอาพี่พลอยมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมอยากให้เห็นชัดๆอ่ะมามา
มามามา ต้องบอกกับว่าซีนี้เขาไม่เห็นนะ
เราเราทำท่าสิว่าแบบเออแบบ อี พี นี้แฟนๆจะแบบ
คนแรก อืมคนแรกที่จัดฟันคือ
เออ
พี่พลอยแล้วแหละอันเนี้ย
มีมีไหวเหรอ
ก็ ก็ไม่มีอะไรก็แค่แบบ อย่างเงี้ย
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
จะเอาร้านจัดฟันไหมล่ะ
เออ
เออเปิดเลยปะล่ะ
เราจะเปิดกัน
เดี๋ยวเปิดเองเลย
เปิดเออ
เราจะเปิดตรงนี้เลยเหรอ
เปิดแข่งกับร้านชำ
เออ เปิดแข่งกันอ่ะยังไงคะแล้วฝั่งนี้อะคะ คุณจูนคุณยังไงคะ
อ่าบอกกันไปสิ
ก็ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอยู่แล้วแน่นอนเพราะเป็นครั้ง
เอาฉัน
เอาทำไมอ่ะ
แรก
ทำไม
อันนี้ไม่
ไม่เห็นตรงกลางเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นจริงๆเป็น เป็น
พูดยากจังเลยอะพี่
เข้าใจหรือยังคำที่แบบว่า
อ่ะแล้วก็อ่ะพูดยากเหรอทำท่าให้ดูก็ได้เอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ต้อง มี
เอางี้มันมี object เป็นเตียงอะพี่
พอปะ
เดี๋ยวรอติดตาม
ไปผ่านผ่าน
เอาแล้ว เพราะเรา spoil มาแล้วว่าเจอเตียงแน่นอน
เออนี่คือเหตุผลที่ทำไมทุกคนจะต้องดูพร้อมกันดูสดในวันนี้เออ
เออ เออใครจะเขินก่อน ใครจะเขินก่อน
ทำไมมอง
นี่หลบอย่างเงี้ย
เชิญค่ะ อ่าก็คือให้แฟนๆรอดูเลย
ครับ
อ่าโอเคสุดท้ายฝากหน่อยครับ
ครับก็ฝาก Final อี พี ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนถ้าเกิดดูจบแล้วนะคะ กลับไปย้อนดูได้ใน Netflix นะคะ
ค่ะก็ first of all thank you so much for love and support from Interfans ค่ะก็ today is the last day of our Whale Store X O X O. We are so glad that you guys here to celebrate our closing ceremony together. So please look forward for all of us ค่ะ
ค่ะ